เดี๋ยววันนี้มาดูแท่นตัดไฟเบอร์14นิ้วนะครับของยี่ห้อดองเชงนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสินค้าขายดีของยี่ห้อนี้นะครับส่งออกทั่วโลกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบอดี้เครื่องรอบๆกันนะครับก็เริ่มจากข้างล่างเลยกนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กฐานหนานะครับนี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวบังใบสเก็ตนะครับแล้วก็จุดเด่นของตัวนี้นะครับเป็นคอยกสูงนะครับผมซึ่งจะแยกกับตัวฐานนะครับ ข้อดีของอันนี้ก็คือมันจะแข็งแรงทนทานกว่าแบบหล่อมาด้วยกันนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะยก,ยกแยกออกมานะครับมันจะแข็งแรงกว่านี่นะครับข้างหลังก็จะเป็นที่ใส่แปลงฐานนะครับตรงนี้นะฮะอันนี้ก็สวิตช์นะครับแล้วก็มีตัวล็อกให้นะครับแล้วก็ตัวล็อกชิ้นงานนะครับก็จะเป็นแบบเลื่อนได้นะครับอันนี้ เคลื่อนได้บางรุ่นก็จะเป็นแค่หมุนอย่างเดียวครับแต่ตัวนี้เราสามารถสองสองออปชันนะครับทั้งหมุนทั้งยกนะครับก็จะใช้งานสะดวกสบายนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่ปรับชิ้นงานนะครับสามารถปรับสี่ด้นได้นะผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับนี่นะครับแล้วก็พิเศษนะครับตัวนี้มีบางบางใบสะเก็ดให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับผมนี่นะครับเสียงเครื่องนุ่มนะครับก็ใครหาไฟเบอร์สิบสี่นิ้วราคาไม่แพงก็ฝากตัวนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องแท่นตัดไฟเบอร์นะครับสิบี่นิ้วของยี่ห้อดองเชีงนะครับว่ามีแถมอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเปิดกล่องออกมาเลยนะครับ เปิดมาก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับการกระแทกโอเคครับแล้วก็อันนี้จะมีคู่มือกับใบรับประกันให้นะครับแล้วก็จะเจอตัวเครื่องเลยนะครับก็ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับช่างโยกออกมาครับโอเคครับผมนี่นะครับก็ไม่มีของแถมอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับผมก็ตัวนี้ก็จะรับประกันให้1ปีเต็มนะครับก็ใครซื้อกับทางร้านเดี๋ยวผมลงทะเบียนรับประกันให้นะฮะการรับประกันก็คือจะฟรีทั้งค่าแรงช่างแล้วก็ค่าอะไหล่ให้ตลอด1ปีนี้นะครับผมก็ท่านที่สนใจก็ฝากยี่หอดองเชงไว้ด้วยนะครับแท่นตัดไฟเบอร์14นิ้วขอคุณมากครับสวัสดีครับผม But and how careless we yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right staying awake Till the sunrise, we were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run, off. we hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me.